นี่นะฮะตอนนี้อยู่ที่ร้าน ที่เซียร์รังสิตนะฮะผมอยู่ที่เซียร์รังสิต ใช่ฮะอ่าร้านเพื่อนซื้อขายสองนะฮะ นี่ฮะ ก็คือร้านใหญ่นะฮะ ตัวใหญ่ เอ่อมีเพื่อนๆถามกันเยอะนะฮะที่ลำโพงอะไรนะนี่ ของ SKG นะฮะ บอกว่า หมดหรือยังหมดหรือยังผมมาถ่ายให้ชมนะฮะนี่นะฮะ ตัวใหญ่ๆเลยนะฮะ อันนี้มันขายเป็นคู่เลยใช่ไหมเนี่ยให้เป็นคู่เลย ตัวเบิ้มเลยนะฮะเนี่ย
ไอ้มาใหม่นี่ตัวนี้
ฮะอ๋อเชฟล่า
ล่า
อันนี้เป็นเขาเรียกลำโพงอะไรฮะมันมีหงอนขึ้นมา
คอลัมน์
คอลัมน์ใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้นิยมนะฮะ ก็คือมันเสียบไว้อย่างนี้เลย
ใช่ครับเป็นคอลัมน์อ่าเอาเป็นชิ้นเลย
โอ้ มันเป็นลำโพงอเนกประสงค์ด้วยป่ะฮะแบบว่าคล้ายๆกับอะไรนะ
อ่าไม่ไม่มีแบบ จะเป็น
ไม่มีแบตเสียบไฟแต่ว่ามี ยู เอส บี บลูทูธหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อนี่นะฮะลำโพงคอลัมน์นะฮะ นี่เป็นข้อๆเลยนะฮะ เออ นี่นะฮะ โอ้ของเชอร์แมนอันนี้ก็ของเชอร์แมนก็เป็นลำโพงคอลัมน์เหมือนกัน
เอ็มมารีวิวไอ้ตัวนี้หน่อยเดี๋ยวพี่จะไปออกเตรียมออกไปแล้ว
นี่นะฮะ
พี่จะอ่าฟังเสียงนะครับ
เดี๋ยวผมจะลองฟังเสียงเนาะก็คือโอ้โหนี่อ๋อนี่ก็มาแล้วไอ
มามารีวิว
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะฮะตอนนั้นเคย เคยมามาลองลองลองเสียงตัวใหญ่มาก เบสแน่นมาก โอ้ นี่นะฮะ
ยู เอส บี แล้วก็มี เอส บี
อันนี้มันตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้คู่ละเจ็ดพันเก้า
อ่านี่นะฮะราคาอยู่นี้เนาะ
อ่า อันนี้แต่ราคาเดี๋ยวลดราคาให้ได้อีก
นี่ อ่าลดราคาให้ได้อีกนะฮะไม่ใช่ราคานี้ก็คือลดอีกพันหนึ่ง
อ่า ใช่ครับประมาณนั้นอ่าแต่ว่าถ้ามี
ประมาณนั้น
อยู่แต่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่งได้
ประมาณเจ็ดพันเก้า ส่งได้
ครับผม
นะฮะส่งโหตัวใหญ่ๆเงี้ยนะฮะ
ครับแต่ค่าส่งจะค่อนข้างแรงหน่อย
อ่านะฮะเอาตามจริงเนาะ
ครับผม
อันนี้ผมเตรียมมาด้วยฮะไม่เป็นไร
โอเค
นี่นะครับผมเตรียมเพลงมา
แปดพันแปดพันห้า
อันนี้มันเกาะบลูทูธได้ด้วย
ใช่ครับมีระบบ ยู เอส บี Bluetooth อ่าแล้วก็เอส
ยู เอส บีบลูทูธได้ด้วย
ดี card ครับสามารถใช้ระบบไมค์สายได้สองตัว
เออ
ครับผม
ไมค์สายได้สองตัวนะครับของ SKG เดี๋ยว มันมีที่เสียบอ๋อนี่อยู่นี่นะฮะ ยู เอส บี
ครับผม
ลอง ยู เอส บี เนาะ
ครับ
นี่ ง่ายดีนะครับเพราะลองเสียบ ยู เอส บี เนี่ยไม่ต้องก่อให้เสียเวลานะฮะ โอ้โห โอ้มีไฟด้วย โอ้ อ๋อยังไม่ได้ต่อข้างนี้ มีหน้ามีไฟข้างเดียวนะฮะเดี๋ยวต่ออีกข้างเลยนะ โอ้โหนี่ บึ้มเลยนะฮะ โอ้นี่ตั้งกลางแจ้งได้เลยเนี่ย
ใช้ได้ระดับหนึ่งครับพี่ได้เลย
นะ ตั้งที่โรงเรียนตั้งกลางแจ้ง
โรงเรียนงานอีเวนต์หอประชุมหรือว่าร้องคาราโอเกะหน้าบ้าน
หอประชุมได้เลย อ๋อ
ครับ
ก็คือมีเสียบไม้สายพูดได้ด้วย
ได้
โอ้ แน่นนะฮะ นี่นะฮะมีเบสมีครบ ตั้งไว้กลางๆนะฮะตรงนี้เราตั้งไว้กลางๆเนาะ อ๋อมีเอ็กโคไมค์ด้วยนะฮะ รูปเสียงนะโอ้โห อ๋อไม่ใช่ อ่าอันนี้ไมค์ อ๋อ volume อยู่นี่นะฮะอันนี้ volume ไมค์นี่ volume อยู่นี่นะฮะ โอ้ volume มันใหญ่ดีจังเลย โอ้ volume จะใหญ่ไปไหนเนี่ย โอ้โหสุดยอดเงี้ยอ่าวิธีใช้สัมผัสนะฮะ โอ้โห นะฮะผมลองเพิ่มเบสให้นะฮะ หนาหนาเลยนะ โอ้โห นะฮะหน้าร้านเพื่อนซื้อขายสองนะมีโอ้โหลำโพงตึมเลยนะฮะ เพียบ เต็มไปหมดเลยนะฮะลำโพงแบรนด์ดีๆก็มีนะฮะ โอ้โหสะเทือน สะเทือนจนต้องคุณลุงต้องหันมามองเลยนะฮะงานนี้ อันนี้เป็นลำโพงอเนกประสงค์เนาะ
ครับผม
ก็คือสามารถเอาไปเปิดที่ไหนก็ได้นะฮะเสียบไฟเนาะ
ใช่ครับ
แบบเป็นลำโพงแบบยี่ห้อแบรนด์ดังๆก็มีฮะพวกโบ๊ทพวกอะไรก็มี
มีครับมี Bose พวกแปดศูนย์สอง
นะข้างในพวก ยามาฮ่า
ครับอ่ายามาฮ่ามีวัคฟาเดลมีหมดเลยครับแบรนด์อังกฤษแบรนด์อเมริกา
ก็มีนะฮะ นี่มาดู มาดูได้เลยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองอันนี้ให้ฟังแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองขอไปถ่ายให้ดูเนาะข้างในเนาะ
อ่ายินดีครับครับผม
เดี๋ยวผมไปถ่ายสินค้าให้ดูว่าโอ้โหมีหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะฮะยี่ห้อดังๆทั้งนั้นเลย นะฮะยี่ห้อแบรนด์แบบว่าแบรนด์จากอเมริกาแบรนด์อะไรเยอะแยะเลย
แบรนด์อเมริกาแบรนด์อังกฤษ
นะฮะ
ครับแบรนด์มาเลเซียครับ
ก็คือไอ้พวกแบรนด์เนี่ยเราไม่ต้องเราไม่ต้องลองเสียงหรอกเห็นแค่ยี่ห้อคนก็รู้แหละ
ครับ อ่าใช่ครับ
นะฮะคนที่เล่นเครื่องเสียงเนี่ยเห็นยี่ห้อรู้อย่างเช่นตัวเนี้ย
ใช่ครับ อ่าเนี่ยแบรนด์
รู้
Cerwin-Vega นี่ของอเมริกา
อ่ารู้แน่นอนคือไม่จำเป็นต้องลองเสียงเลย
อ่า ครับดีแน่นอนตัวนี้ครับ
ถ้าเห็นปุ๊บ ของอเมริกาแท้
ครับผม
Cerwin-Vega ปุ๊บเห็นปุ๊บแน่นอน
อ่า ครับผม
นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองอะไรนะเขาเรียกลำโพงคอลัมน์
คอลัมน์
อยากลองฟังเสียงจังเลยว่ามันเป็นยังไงนะฮะของเชฟล่านะ
ราคาโปรอยู่หกพันเก้าอยู่
หกพันเก้าร้อย
ใช่ครับ ราคาโปรโมชั่นอยู่
โอ้นี่นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็น S เอส เค จี นะฮะอ่านยากจริง เอส เค จี นะฮะ เอส เค จี ที่เขามีหลายรุ่นมากนะเขาจะเป็นลำโพงแฟชั่นเนาะ
ครับใช่
มีไฟกระพริบมีอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหแบบ
อ่า วับวิบวับวุบ
นะสุดยอดจริงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลอง ลำโพงนี้นะฮะลำโพงอะไรนะฟอเขาเรียก
เป็นคอลัมน์
คอลัมน์นะฮะ
ครับผม